อ่ะ
ครับ
อันนี้
ร้อยยี่
ขายเท่าไหร่
ขอยี่ห้าครับ
ห่อนี้สิบห้า
ครับ
คู่ละ
ยี่ห้าครับ
คู่ละยี่สิบห้าใช่ไหมคือสองชิ้นเนี่ยยี่สิบห้าบาทอ่าในในนี้มีเท่าไหร่
ครับ ครับ ร้อยยี่สิบบาทครับผม
ในนี้มีกี่ห่อ
ร้อยยี่สิบบาทครับสิบห่อครับ
สิบห่อเป็นเท่าไหร่
ร้อยยี่สิบครับ
ร้อยยี่สิบร้อยยี่
เอ้ยร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้าอ๋อมีการลดให้อีกเออแล้วอันนี้อ่ะ
ห้า ศูนย์ยี่ห้าครับผม
ถุงละยี่สิบห้าบาท
ครับผม
อ่ะหนึ่งกี่ห่ออนับ
แปดห่อครับผม สองร้อยบาทครับผม
สี่ห้าหกเจ็ดแปด
เท่าไหร่
แปดครับสองร้อยบาทครับ
ทั้งหมดเป็นทั้งหมดเป็นสามร้อยยี่สิบห้าครับ
อันนี้อะไรเดี๋ยวดูก่อน
ข้าวเกรียบกุ้งครับผม
อันนี้เขาเก็บกุ้งอ่ะ
อร่อยนะครับ
อร่อยแล้วกี่บาท
ยี่ห้าครับ
ยี่สิบห้ามีทั้งหมดเท่าไหร่คะ
มีแปดห่อครับ
มีแปดมีแปดยี่สิบห้า คูณแปดเป็น
สองร้อยครับ
สองร้อยเหรอ
ครับผมเพราะมีแปดห่อครับ
สี่ห่อเป็นหนึ่งร้อย
ครับผม
โอเค อันนี้เท่าไหร่
ร้อยยี่ร้อยยี่สิบห้าครับ
ร้อยยี่สิบห้าบวกสองร้อยเป็น
สามร้อยยี่สิบห้าครับ
เป็น
อ่ะมีถุงกับพี่ไหม
นี่ครับผม
มาไป
อ่ะไม่ไม่ต้องเอาถุงใส่รถเลย
อ่าได้ครับ
ขอบคุณครับผมไม่เกี่ยวเลย
วันนี้เหมาน้องๆนะคะขายทุกวันหรือเปล่าเนี่ย
มาขายทุกวันครับ
เสาร์ขายเสาร์อาทิตย์ครับผม
ขายเสาร์อาทิตย์
วันเสาร์ขายทุกวันไป
อ่า ใครมาเที่ยวเออใครมาทำบุญที่วัดพระบาทน้ำพุเอ้ยไม่ใช่
เฮ้ยเขาว่า
วัดพระพุทธบาทนะคะก็เจอน้องๆนะคะที่ขายขนมนะคะก็ช่วยอุดหนุนน้องๆเขาได้นะคะวันนี้โอก็ช่วยเหมาน้องค่ะหมดไปเลยอันนี้จะกลับบ้านแล้วต้องขายต่ออีกเนี่ย
ขายต่อครับ
น้องขายต่ออีกโอเคก็ใครที่แวะมาทำบุญนะคะก็ อุดหนุนน้องๆนะคะก็ช่วยเด็กๆนะคะก็จะได้มีช่วย พ่อแม่ทำเอ่อช่วยทำหารายได้ช่วยพ่อแม่เอาเงินไปโรงเรียนเนาะแล้วช่วงนี้ก็
ตัวโควิดครับผม
ยังยังโควิดอยู่ก็หารายได้เนาะอ่ะโอเคเดี๋ยว หนึ่งร้อย
ครับผม
สองร้อย
ครับ
สามร้อยเท่าไหร่นะ
สามร้อยยี่สิบห้าครับ
สามร้อยอันนี้รวมมามาด้วยกันปะ ของหนูเป็นของหนูสองร้อยพอดีใช่ไหมของหนูร้อย
สองร้อย ร้อยร้อยยี่สิบห้าครับ
สองเออหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาทอ่ะอันนี้อีกแล้วก็ เดี๋ยวคือมันจะต้องพี่ไม่มีเนี่ยนะอันนี้
เอาผมทอนให้
ให้ ยังไงดีวะ อาทอนมาก่อน ดิฉันงง วันนี้ช่วยน้องๆนะคะมาทำบุญด้วยแล้วก็มาช่วยน้องๆพอดีซื้อเหมาขนมเหมาขนมน้องๆค่ะ
ได้อยู่
อ่ะอย่างนี้ดีกว่า
ครับ
เดี๋ยว อันนี้ให้พิเศษยี่สิบ แล้วก็ ให้พิเศษอีกยี่สิบ
ขอบคุณครับ
โอเค เดี๋ยวถ้าเกิดพี่มาใหม่เดี๋ยวอุดหนุนอีก
ได้ครับผม
ค่ะสวัสดี
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะทุกคนบ๊ายบายค่ะวันนี้ทำบุญช่วยน้องๆเนาะ